เพราะว่าเดี๋ยว2 ทุ่มจะเข้าข่าวท่านจะรับกับมือทุกคนเลยค่ะนะคะให้ท่านได้พบกับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ
พี่น้องชาวท่าม่วง ชาวกาญจนบุรีที่เคารพท่านครับ ดีใจที่ได้กลับมาที่กาญจนบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเช้านี้ผมออกมาตั้งแต่ตี 4นะครับ เพราะว่า ไปรับงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเอาไว้ เสร็จแล้ว วันดีคืนดี คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็บอกว่า ผ่าความจริง วันเสาร์นี้ มาที่กาญจนบุรี ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับเพราะว่าปกติถ้าสมมุติว่ารับงานไปต่างจังหวัด ก็ไปอาจจะ กลับมาช่วงบ่ายช่วงเย็น แล้วก็สามารถมาปราศัยบนเวทีผ่าความจริงถ้าสมมุติว่าจัดกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงได้ แต่กาญจนบุรี ผมก็ต้อง กลับมาถึงกรุงเทพตั้งแต่ต้นบ่ายถึงจะเดินทางมาได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนกำหนดการ จากเดิมจะไปที่นครศรีธรรมราชอยู่ได้ตั้งแต่ช่วงสายถึงช่วงบ่ายเลยต้องขอเขาว่าไปตั้งแต่เที่ยว6 โมงเช้า งานเขาต้องเริ่มตั้งแต่ 7:30 8 โมงตอนเช้า นะครับทั้งหมดนี่ก็ทำเพราะว่า คิดถึงพี่น้องชาวกาญจนบุรีพี่น้องชาวท่าม่วง คิดถึงเพราะอะไรครับช่วงเลือกตั้งผมก็มาบ่อย เพราะว่าการเลือกตั้งพี่น้องก็คงจำได้ ตอนนั้นก็แข่งขันกันเข้มข้นมาก สุดท้ายประชาธิปัตย์ก็ไม่ชนะการเลือกตั้ง แต่ว่า ก็มีบางพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนกรุณาพรรคประชาธิปัตย์เลือกสสใหม่เข้าไปนั่งในสภาให้โอกาสกับคนของพรรคประชาธิปัตย์ และหนึ่งในพื้นที่นั้นก็คือพี่น้องที่นี่ครับที่กรุณาสส ฉัตรพันธ์หรือแมนนะครับ คนนี้ก็ช่วงเลือกตั้งก็โทรตามผมให้มาหลายครั้ง จำได้ครับตอนนั้นเรียกสจแมน มาครั้งแรกก็เดินอยู่ผมก็ไม่แน่ใจจะได้หรือเปล่า มาหนที่สองดูโง่เฮงดีขึ้น สุดท้ายก็ได้เป็นผู้แทน ตอนนี้ยังโง่เฮงดีอยู่นะ เพราะว่าผมรู้ว่าที่นี่แข่งขันรุนแรงมาก แล้วก็ได้แล้วก็ไม่เลิก นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้กับสสแมนนะครับและผมก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับที่ให้โอกาสคนคนนี้และให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์ ที่จริงมีสสอีกสองท่านนะในจังหวัด ที่ พี่น้องได้กรุณาทั้งกำนันเสียทั้งสสศรีสมร นะครับ แต่ว่า ต้องต่อว่านิดหน่อยคือให้คนใหม่เป็นแต่ทำคนเก่าตก อยู่หรือเปล่า หันไปปั๊บเจอเลย นะ เดิมชื่อสุเมธ เปลี่ยนมาเป็นอัธ พล นี่เปลี่ยนบ่อยอย่างเงี้ยถึงตกเนี่ย เอาว่าคราวหน้าไม่ต้องดูชื่อดูหน้าเอาไว้ นะครับแล้วก็ให้โอกาสคนหนุ่มคนนี้ได้กลับมาทำงานนะครับแล้วก็ยังมีกำนันบอยนะครับนี่ คนนี้ผมก็มาเดินอยู่เห็นโง่เฮงดีกว่าแมน ดูไปดูมากลับมาอีกทีเกือบได้ คราวหน้าต้องขอเกือบตกนะครับขอกำนันบอย ได้มีโอกาสมาทำงาน แต่ว่า เอามาแล้วเพิ่งมาเนี่ยสสศรีสมรนะครับ คนนี้ใช้งานผมหนักมากตอนเลือกตั้งอบจ.นะครับก็ได้นายกอบจ.ไปเรียบร้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้ความกรุณาอยากจะเรียนกับพี่น้องครับว่าทุกคนตั้งใจทำงาน ความจริงทั้งคุณศรีสมรทั้งคุณฉัตรพันธ์นี่ เราก็แซวกันในสภาครับ เพราะว่าเป็นสสสมัยแรกแล้วก็ขยันมาก นะครับจะมีที่นั่งประจำอยู่ไม่ห่างจากผมมากนะครับคงอยากจะออกทีวี แล้วก็ขยันจะมีสมุด จดอยู่นี่ครับแมนเนี่ยเตรียมตัวเวลาจะอภิปรายนี่คนนี้ก็เหมือนกัน นะครับตั้งใจทำงานแล้วก็พื้นที่เช่นเดียวกันครับมีปัญหาอะไรก็บอกกล่าวกับผมอยู่ตลอดเวลา นะครับอย่างวันนี้ ผมก็เดินทางมาฟังสสสาธิตปิตุเตชะ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับปราศัย อ้ออยู่นู่น ปกติผมก็เห็นปราศัยเรื่องชายชุดดำเรื่องกฎหมาย ผมลองเปิดเว็บดูวันนี้พูดเรื่องเดียวเรื่องมันสำปะหลัง ผมเจอหน้าบอกตี ทำไมวันนี้พูดเรื่องมันสำปะหลังก็บอกสสเมืองกาญสั่ง เพราะผมก็ทราบว่าพี่น้อง ชาวมันสำปะหลังกำลังเดือดร้อน ที่ทราบเพราะว่าเมื่อวันพุธพฤหัสที่ผ่านมาพฤหัสครับ มี สมาคมนะครับไปที่สภาผู้แทนราษฎร ร้องเรียนกับคณะกรรมาธิการที่ดูแลเรื่องของพืชผลทางการเกษตร แล้วก็ขอพบผมฮะ ไปพบเพื่อที่จะร้องเรียนว่าเดือดร้อนหนักจากโครงการจำนำปีที่แล้วความจริงก็คือปีนี้ครับ รัฐบาลประกาศโครงการจำนำมันครั้งแรกปลายปีที่แล้วเดือนธันวาบอกจะเริ่มทำเดือนกุมภา สุดท้ายปรากฏว่ากว่าจะได้จำนำจริงเมษาพฤษภา แล้วก็เดือดร้อนมาก นะครับปีนี้ บอกจะเริ่ม1 ตุลา นี่ผ่านมาค่อนเดือนก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า แถมปีนี้กำหนดราคาต่ำลงกำหนดโควต้า และผมก็ไม่ทราบว่าจะมีลานมันกี่แห่งที่จะเข้าร่วมโครงการ ปัญหาอย่างนี้ครับคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลเพราะเกิดจากนโยบายของรัฐบาล ความจริงวันนั้นคนที่มาพบกับผมก็บอกว่า จริงๆรัฐบาลทุกรัฐบาลมีโครงการแก้ปัญหา มันสำปะหลังทุกโครงการก็มีจุดอ่อนแหละครับแต่บอกว่าสภาพการจำนำปีที่ผ่านมาหรือฤดูที่ผ่านมาและปีนี้ หนักหน่วงกว่าที่อื่น ภาคเอกชนเองก็ไม่ใช่ว่ามีความสุขหรอกครับคนที่เขาค้าขายตามปกติผมก็ไปพบมาแล้ว เขาก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสำปะหลังไม่อยู่ในมือเขาเลยเพราะทุกอย่างวิ่งเข้าหารัฐบาลในโครงการจำนำหมดการค้าขายก็หยุดชะงักเพราะฉะนั้น เราได้ยินข่าวสารเรื่องปัญหาการจำนำข้าว แต่หลายคนลืมไปครับ ไม่ใช่มีเฉพาะข้าว แต่มีปัญหากับพี่น้องมันสำปะหลังด้วยพี่น้องภาคใต้ก็มีปัญหาเรื่องยางพาราเรื่องปาล์มยางพาราเดี๋ยวนี้ก็ไปอีสานไปภาคตะวันออกไปภาคเหนือภาคกลางด้วย นะครับนี่คือความเดือดร้อนซึ่งกำลังเกิดขึ้น และขณะเดียวกัน เราก็เห็นครับ รัฐบาลก็ มีแต่ปัญหา สร้างความสับสนในเรื่องของการเมืองในเรื่องของกฎหมายและอีกหลายต่อหลายเรื่อง อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นครับที่เป็นข่าวคราวทางการเมืองพี่น้องก็อาจจะ สับสนกันอยู่ว่าเกิดอะไรอย่างไรบ้าง บังเอิญสัปดาห์ที่แล้วผมลงไปสงขลาวิ่งไปนครนายกไม่ทัน ไม่ได้มาเวทีผ่าความจริง แต่สัปดาห์ก่อนนู้น อยู่ที่สวนลุม นะครับวันนั้นต้องขอบคุณพี่น้องและวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับ ว่า หนังสือ ความจริงไม่มีสี วันนี้มีพี่น้องจำนวนมากกรุณาซื้อแล้วก็เอามาให้ผมเซ็นชื่อนะมียก จริงไม่ปรุงแต่งเป็นความจริงที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการอยู่ฝักฝ่ายใดหรืออยู่พวกใด แต่ว่าหลังจากที่ผมพูดที่สวนลุมเสร็จ มีคนไปแจ้งความผมครับ ที่จริงแจ้งไม่ใช่เฉพาะผมนะครับ ผมมีเพื่อนอยู่หลายคน แต่รู้สึกวันนี้ไม่มาเลยหลังโดนแจ้งความ ก่อนจาติก โดนแจ้งความคุณสุเทพ โดนแจ้งความนะครับสองคนนี้ต้องโดนอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นตัวตั้งตัวตีจัดเวที แต่ว่าทำผมกับคุณกรณ์กับอีกหลายต่อหลายคนเดือดร้อนไปด้วย แต่ว่าผมบอกพี่น้องว่าผมไม่กลัวหรอกครับ ผมถามอย่างเดียวว่าคนที่ไปแจ้งความผม คือคนที่ตั้งใจจะฟ้องผมเนี่ย ชื่อทักษิณชินวัตร แน่จริงกลับมาแจ้งความด้วยตัวเองสิครับ ไปมอบอำนาจใครที่ไหนผมไม่ทราบ แต่ว่าผมบอกผ่านไปยังตำรวจ บอกไปแล้ว ว่าตำรวจดูให้ดีนะ ไอ้ใบเซ็นมอบอำนาจน่ะของจริงหรือของเก๊ เพราะคนที่ไปรับมอบอำนาจมานี่ถ้าเป็นของจริงแสดงว่าไปเมืองนอกมา แล้วถ้าเกิดมอบอำนาจกันที่เมืองนอกมีหนังสือรับรองไหม ว่าเป็นการรับรองถูกต้องตามกฎหมายของไทย และถ้ามีใบรับรองตำรวจช่วยดูด้วยนะ ว่าคนที่มอบอำนาจเนี่ย มีที่อยู่หลักแหล่งที่ไหน เพราะคนคนนี้เป็นนักโทษหนีคดีตำรวจไปตามจับมา ถ้าตำรวจไม่ตามจับ แล้วอยู่ดีๆมารับรองว่ารู้แล้วเขาอยู่ที่นี่มอบอำนาจมาถูกต้องแล้วจะมาเล่นงานพวกผมตำรวจจะโดน ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แน่นอน ผมก็สงสัย ว่าทักษิณชินวัตรนี่ตกลงเอายังไงแน่กับกระบวนการยุติธรรม วันดีคืนดี อยากจะฟ้องอยากจะแจ้งความคนนั้นคนนี้ เชื่อกระบวนการยุติธรรมใช้สิทธิ์ตามกระบวนการยุติธรรม ความจริงคุณทักษิณฟ้องผมไม่ใช่คดีแรกแหละครับ ฟ้องผมอยู่ อีกคดีหนึ่ง อันนี้ก็คุณสาธิตวงศ์หนองเตยเหมือนกันครับเอาผมไปปราศัยที่จังหวัดตรัง ปราศัยเสร็จทักษิณฟ้องผมไม่ฟ้องสาธิต แล้วฟ้องไม่ได้ฟ้องหมิ่นประมาทเฉยๆฟ้องเรียกเงินด้วย ประมาณ10,000 ล้าน ผมเลยไม่กังวลเพราะไม่มีให้ แต่แปลกไหมล่ะครับ คนที่บอกว่าตัวเองถูกละเมิดสิทธิ์อยากจะแจ้งความอยากจะเล่นงานอยากจะใช้กฎหมายดำเนินคดีกับคนนั้นคนนี้ พอถึงเวลาตัวเองถูกดำเนินคดี อาจารย์แก้วสรรเล่าไปแล้วอีกหลายคดีค้างอยู่และที่สำคัญพอศาลสถิตยุติธรรมตัดสินว่าตัวเองผิดถูกลงโทษจำคุกแล้ว กลับไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมคนอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมยืนยันนะครับกลับมาและวันนี้ถ้าฟังผมแล้วอย่าฟ้องเชิญแต่กลับมาฟ้องผมจะได้มาสู้กันในประเทศไทยเนี่ยแหละครับอย่าหนีไปไหนอย่าหนีไปไหนกลับมา พี่น้องที่เคารพครับ การใช้สองมาตรฐาน เหมือนที่ทักษิณบอกว่าถ้าอยากจะฟ้องคนอื่นเชื่อกระบวนการยุติธรรมขอใช้สิทธิ์ แต่ถ้าตัวเองเป็นฝ่ายถูกฟ้องถูกลงโทษบอกกระบวนการยุติธรรมใช้ไม่ได้สองมาตรฐานนี้ มีให้เห็นอยู่ตลอดเวลา วันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่า กิจกรรมทางการเมืองที่ทำกันอยู่ทั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงนี่ เขามีหลักคิดอะไร เพราะทุกอย่างมีแต่ความขัดแย้งในตัวมีแต่ความสับสน อย่างวันนี้ประชาธิปัตย์เรามาเปิดเวทีที่นี่ เสื้อแดงวันนี้ สร้างความเดือดร้อนให้กับคนกรุงเทพ บอกจัดแรลลี่ผมไม่รู้รถกี่ร้อยคัน อ้างว่าพาไปจุดที่มีคนเสียชีวิต อันนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ พยายามมาตอบโต้ เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนที่ เราได้จัดแรลลี่ให้คนไปดูว่าชายชุดดำอยู่ที่ไหน ความจริงแล้วตอนแรก เขาตั้งชื่อนะครับว่าเขาจะไปตามหาอะไรนะ ผมฟังวันนั้นคนใจหมา สั่งฆ่าประชาชน ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขายกเลิกไปเพราะว่าถ้าจะไปหาชายใจหมานี่ คงต้องขอวีซ่าเดินทางออกไปนอกประเทศ ไม่ใช่มาขับรถวนเวียนอยู่ในกรุงเทพและที่จริงผมก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ตอนตั้งชื่อคนใจหมา เพราะผมว่าไม่เป็นธรรมกับหมาครับ ชีวิตผมผ่านมาก็เจอหมาเยอะนะครับยังไม่มีหมาตัวไหนเลวเท่ากับชายบางคนนะครับ แล้วที่ผมงงก็คือว่าจัดกิจกรรมวันนี้ สุดท้ายบอกว่า ไปเอาตัวคนสั่งฆ่าประชาชนเอาฆาตกรมาลงโทษ แต่อะไรครับ แต่ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทย รัฐบาลนี้ กลับพยายามเสนอกฎหมายให้นิรโทษกรรม ความผิดทั้งหลายที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองซึ่งรวมถึงการนิรโทษกรรมฆาตกรด้วย ผมจึงบอกไงครับว่ามันก็สรุปได้เพียงสองอย่าง ถ้าคนเหล่านี้ ยังสนับสนุน รัฐบาลนี้ให้เสนอกฎหมายนิรโทษกรรมขณะเดียวกันก็เดินทางสร้างกระแสตลอดเวลาว่าคนนั้นคนนี้เป็นฆาตกรเนี่ย ผมว่าคงต้องไปตรวจสมองแล้วล่ะครับ ไปเที่ยวตะโกนบอกว่าเอาฆาตกรมาลงโทษขณะเดียวกันสนับสนุนให้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ให้ลงโทษ จะเอาอยัางไงแน่ หรือมิฉะนั้น ก็คงแปลว่ารู้ว่าแท้ที่จริง คนที่เป็นฆาตกรคนที่ทำให้คนตาย ก็คือพรรคพวกตัวเอง สร้างกระแสไปเรียกร้องไปให้คนสับสนไขว้เขวแต่สุดท้ายดันกฎหมายนิรโทษกรรมจะได้ไม่ต้องมีการพิสูจน์ เราจึงจำเป็นต้องมาเล่าเปิดเวทีผ่าความจริงเล่าให้ฟังว่ากฎหมายแบบนี้มันใช้ไม่ได้ แผนปรองดองที่ผมเสนอเล่าให้ฟังในหนังสือคุณชำนิกรุณามาพูดอีกรอบชัดครับ ถ้าคุณอยากนิรโทษกรรมพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมชุมนุมโดยสุจริต แต่บังเอิญไปมีปัญหากับกฎหมายเช่นไปฝ่าฝืนประกาศภาวะฉุกเฉินที่ห้ามชุมนุม หรือไปอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดเหตุสุดวิสัย อย่างนี้เราไม่ว่ากัน แต่ไม่มีเหตุผล ไปนิรโทษกรรม คนยิงวัดพระแก้วกระทรวงกลาโหมคนยิง M79 ไม่มีเหตุผลไปนิรโทษกรรมคนที่จงใจเอาอาวุธสงครามไปฆ่าประชาชน และไม่มีเหตุผลอะไรเลยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับคนที่ทุจริตคอร์รัปชันโกงเงินของพี่น้องประชาชนของประเทศไปคนอย่างนี้ไม่มีเหตุผลให้นิรโทษกรรมโดยเด็ดขาดใช่ไหมครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นความสับสน นอกจากนั้นครับ พี่น้องจะเห็นไหมครับ ประชาธิปัตย์วันนี้มาจัดเวทีที่นี่ ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียน ที่เปิดใจกว้างเปิดพื้นที่ ให้กับ พรรคประชาธิปัตย์และประชาชนที่มาร่วมกันจัดเวที แต่ผมรู้ครับ กว่าจะจัดเวทีอย่างนี้ได้แต่ละพื้นที่ไม่ง่ายแล้วครับ มีความพยายามในการที่จะสกัดกั้นในการที่จะบีบผมไปมาหลายจังหวัดแล้ว เอกชนบ้างโรงเรียนบ้าง พื้นที่สาธารณะบ้างมีความพยายามไปบีบบอกไม่ให้จัด แต่ว่า เวลามีคนจัดกิจกรรมอย่างเสื้อแดงจัดเนี่ยครับปิดถนนคนเดือดร้อนเท่าไหร่ สองมาตรฐานไหมครับ ไม่เคยมีแรงกดดันบอกไม่ให้จัดเลย และที่สำคัญครับบางทีปิดถนนกันหน้าตาเฉยแต่พี่น้องที่เดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมปิดถนนเพื่อประท้วงขอเงินเยียวยา ตำรวจดำเนินการจนในที่สุดถูกศาลลงโทษจำคุก นี่คือสองมาตรฐานที่กำลังเกิดขึ้น ส่วนพรุ่งนี้ผมก็ทราบว่ามีภาคประชาชนเขาไปจัด เวที จะไล่รัฐบาลหรืออย่างไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบรายละเอียด ก็คงต้องดูแหละครับว่าจะปฏิบัติกันอย่างไร แต่สองมาตรฐานเกิดขึ้นตลอดเวลาและที่สำคัญก็คือการสร้างความสับสนไม่รู้จบ อย่างเรื่องชายชุดดำเนี่ยครับ ที่เป็นเหตุให้เกิดความสูญเสียในเหตุการณ์เมื่อปี 53 เนี่ย จำได้ใช่ไหมล่ะครับ ว่า จตุพรปฏิเสธ ไม่มีชายชุดดำเป็นนิยาย มติชนข่าวสดนี่เขียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันแล้ววันเล่า ว่าชายชุดดำเป็นเรื่องวาทกรรมที่ถูกผลิตขึ้นมา สุดท้าย พอไปพิสูจน์พอเอาภาพนี่มีนิทรรศการมาให้ดูชัดเจนปฏิเสธไม่ได้ มีใครรับผิดชอบบ้างครับที่โกหกประชาชนมาตลอดว่าไม่มีชายชุดดำสำนึกของสื่ออย่างมติชนข่าวสดอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหนครับ แล้วพอจนมุม จตุพรบอกว่าชายชุดดำมีแต่เป็นทหาร อ้างว่าเข้าออกราบ11พี่น้องเชื่อไหมครับ แล้วคำพูดก่อนหน้านี้ที่บอกไม่มีหายไปไหนวันนี้วันดีคืนดีบอกมี มีแล้วกล่าวหาว่าเป็นคนที่ถูกส่งไปสร้างสถานการณ์ขอโทษไปดูนิทรรศการสิครับ สร้างสถานการณ์ยังไงไม่ทราบ เดินอยู่ปะปนอยู่กับคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงเห็นถือปืนอยู่ก็ไม่ทำอะไรไม่ว่าอะไรถ้าเป็นทหารจริงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ก็เป็นการโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็ไม่ยอมรับความจริง ผมตอนเป็นรัฐบาล พยายามสร้างบรรทัดฐานมาตรฐานหลายเรื่อง ก่อนหน้านี้พยายามไม่พูดถึงเรื่องเหตุการณ์บอกให้คณะกรรมการที่เป็นอิสระเนี่ย เขาทำหน้าที่สอบสวนข้อเท็จจริงไป วันนั้น ทักษิณเข้าใจว่ากรรมการเหล่านี้ตัวเองควบคุมได้ ก็เลยกำหนดแนวทางบอกตอนหาเสียงพรรคเพื่อไทยก็ประกาศเลยสนับสนุนคอป.แต่พอคอป.สรุปว่าชายชุดดำมีจริง ฉีกรายงานเขา ไม่ดำเนินการตามข้อเสนอแนะต่างๆที่จะนำไปสู่ความปรองดองอย่างแท้จริง กรรมการสิทธิมนุษยชนองค์กรอิสระครับ ทำรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ปี 53 บังเอิญรั่วไหลออกมาบอกมีชายชุดดำไม่ถูกใจคนเสื้อแดงไม่ถูกใจรัฐบาลไปกดดันจนเขาถอนรายงานกลับไป และเมื่อเร็วๆนี้ฮะ เขาเสนอรายงานไม่ใช่ปี 53 ปี 52 เรื่องไปล้มประชุมอาเซียน ไปทุบรถผมอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย ไปก่อความวุ่นวายในกรุงเทพจนกระทั่งในที่สุดคนนางเลิ้งเสียชีวิตไป2 คน กรรมการสิทธิ์เขารวบรวมข้อเท็จจริงตรงไปตรงมามาเสนอสภาพรรคเพื่อไทยพยายามไม่ยอมรับรายงานนี้ครับ แล้วก็พยายามเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ DSI พยายามเขียนประวัติศาสตร์ นี่เชิญผมไปแล้วรอบหนึ่งเชิญคุณสุเทพไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาตั้งธงครับ ว่าเดี๋ยวจะต้องเชิญไปอีกรอบคราวนี้ไม่ใช่ผมและคุณสุเทพไปเป็นพยาน แต่จะบอกว่าแจ้งข้อกล่าวหา ในเรื่องการสั่งฆ่าประชาชนตามนิยายตามนิทานที่เขาเล่าต่อๆกันมา ผมเรียนให้พี่น้องทราบ นับวัน DSI จะต้องเผชิญกับความจริง เช่น ได้มีการพิสูจน์ว่ามีชายชุดดำแล้ว และ DSI เองเคยส่งเรื่องฟ้องศาล ศาลรับฟ้องไปแล้วคดีก่อการร้าย จำเลย 26 คน แต่วันนี้จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พวกผมไม่ยอมละครับ ไปก็จะไปตามจี้ว่าแล้วที่คุณเคยจับที่คุณเคยบอกว่ารู้ ว่าใครฆ่า ทหาร ใครเป็นคนก่อการร้าย วันนี้ทำไมคดีเหล่านั้นหายไปไหน และเมื่อเร็วๆนี้ครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ คณะกรรมาธิการของสภา เชิญคุณหมอพรทิพย์ไป คุณหมอพรทิพย์ ไปให้ถ้อยคำกับคณะกรรมาธิการ บอกว่า ทางตำรวจทาง DSI เนี่ย ให้ ขอให้ท่านเนี่ยช่วย ทำการชันสูตรพิสูจน์เรื่องการเสียชีวิต ของคนที่วัดปทุม ปรากฏว่าคุณหมอพรทิพย์นี่พอไปตรวจสอบแล้วสรุปว่าวิถีกระสุน บ่งบอกว่าการยิงเนี่ยไม่ได้มาจากบนรถไฟฟ้าที่เขาอ้างว่าทหารอยู่ ปรากฏว่า DSI ไม่เอารายงานเหล่านี้เข้าไปอยู่ในสำนวน นี่คือความพยายามที่จะบิดเบือนความจริงผมจึงเตือนแล้ว เตือนไปยังทุกคนที่อยู่ DSI เนี่ย ว่าคุณอย่าทำตามธงของนักการเมืองนัก เพราะสุดท้าย เมื่อคุณทำไปแล้วคุณถูกพิสูจน์ว่าคุณปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กลั่นแกล้งพวกผมเนี่ย คุณจะต้องรับผิดชอบทางกฎหมาย ติดคุก แล้วผมไม่เชื่อว่าคุณมีเยอะเงินเยอะเหมือนทักษิณที่จะเที่ยวหนีไปที่ไหน คุณจะติดคุกก่อน นับถือความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวของพี่น้องกาญจนบุรี เพราะฉะนั้นช่วยยืนยันดังๆอีกครั้งครับว่าสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ถ้าสู้ประชาธิปัตย์สู้กับพี่น้องตลอดทางแน่นอนครับขอบคุณครับ